อ๋อ กด ดับเบิลยู ไปข้างหน้า ก็คือว่าถ้าเรา เราไม่สามารถหันได้ครับ เนี่ย มันจะไปข้างหน้าของไม้อย่างเดียว <laughs> โอเค ลุก อ่า เก็บครับ หน้าห้องเขาปรึกษาอะไรกันวะ โอเค เราจะไปเมืองทางขวา ขวาร้ายซ้ายดีครับ ไปเมืองนี้กันก่อนครับ จืบ เดี๋ยว มาหาอะไรซื้อก่อนครับ เมืองนี้ต้องมีอะไรซื้อขายดิ ไม่มีนี่ อ๋อ ใช่ เมืองนี้เป็นเมืองที่ นั่นไง ที่ไม่มีของขาย กลับไปครับ วาร์ป ทางขวา ไปเมืองที่สองครับ เมืองนี้ใช่ไหม วาร์ป center ครับ เอ้ย ไอ้ยะ อันนี้มันเมืองบน บนต้นไม้นี่หว่า ไอ้ยะ เจ๋งว่ะ เมืองบนต้นไม้ โอเค เฮ้ย ทำไมมันมืดกระทันหันแบบนี้ล่ะ โอ้โห เดินยากเนาะ โอ้โห ท้องร้องครับ ยังไม่ได้กินข้าวเช้าครับ ตอนนี้เที่ยงแล้วครับ นี่ Ender Chest ตรงนี้หาโปเกมอน เขาไม่ขายของแถวๆนี้เหรอวะ เวอร์ชันใหม่นี่หาของขายเยอะ ขายไม่ค่อยจะได้นะครับ เอาแล้ว วาร์ปอยู่ตรงไหน <laughs> ลืมเลยครับว่าวาร์ปอยู่ตรงไหน มีท้องร้อง ท้องร้องแดดร้อน ฝนตกเธอก็ไป หายเหนื่อยเหนื่อยล้าฝนสาดเธอก็ยังไป เธอจะทำให้ฉันนั้นเป็น อ่ะโอเคไม่ต้องร้องเพลงครับไม่ดีครับ เย้ย นี่ไงน่าเรียบแล้วครับ ช่างแม่งครับไม่ เกลียดเมืองเมืองนี้เดินยากครับ ไปเมืองต่อไปเลยดีกว่าครับ นี่หลงทางเอานะครับ เอาละ เมืองแห่งสายฟ้า อ๋อใช่ครับ เมืองนี้เราเคยมาแล้วครับเมืองแห่งสายฟ้านะครับ จะเห็นว่าข้างบน ไม่มีอะไรมีท้องฟ้า มีคล้ายๆเมฆตรงนั้นนะครับ <laughs> โอเคนี่ไง น่าจะมีอะไรซื้อขายมากในแถวนี้ แต่เรามาแล้วก็ไม่มีอะไรขายนะครับครั้งแรกที่เรามา ครั้งนี้น่าจะมีอะไรขายแบ็กสมิธ เจริญพี่น้อง มันหาอะไรซื้อขายยากขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เฮ้ยมีมีบ้านมาเพิ่มครับ นี่มันด็อกอะไรวะ ขึ้นไปครับ ไม่อยากเลย ออกไปไปหาโปเกมอน เฮ้ยข้างบนเป็นไรวะ สำรวจครับมันไม่ได้ครับสกายดี้อ้าวเปิดไม่ได้อีก เอาเวน เหยียบครับ เฮ้ย ที่นี่มัน นี่มันใต้น้ำ แล้วทำไม ห้องลับ ไม่มีอะไรแล้วสินะ เราจะไป warp gate ดีกว่าครับเร็วกว่าเยอะครับ เอ้ย มันเยอะแยะเยอะแยะขนาดนี้วะ โอ้ไม่เอาครับติดพิษครับ ไม่เจอพวกไอ้โปเกมอนในตำนานบ้างเหรอวะ อีวุย โปเกมอนเปลี่ยน จึ๊บจึ๊บ โดนก่อนเลยครับ ติดพิษอีกแล้ว ติดพิษอีกแล้ว อืม รักษาครับ ขัด โอเค ไม่วับเกตกันนี้ดีกว่าครับผม ตรงไหนวะ ตรงไหน ลืม กูลืมเว้ย ลงแล้วครับตาเออ เจอแล้ว ต้องสู้ครับ ต้องสู้อีวีครับ เอาอีวีไปเก็บเวลก่อนครับ ทำไมเมืองนี้เจ้าตัวนี้เยอะจังเลยวะ คงได้เลิก เอ้ย เลิก เปลี่ยนโปเกมอนครับ เป็นม้า อย่าบอกว่ามี skill หลับอีก โอเค เราจัดการให้หมดเลยดีกว่าครับ มันเยอะแบบเนี้ย โปเกมอนที่เลเวลสูงๆแบบนี้หายากครับ โอเค เปลี่ยนโปเกมอนครับ ฟาสปิน เราไม่จับเพราะตัวนี้กากครับ จากที่เราจับครั้งที่แล้วเรารู้ซึ้งดีนะครับ เจ้าตัวตัวนี้มันกากมากครับ เราเลี้ยงให้โหดไปสักตัวสองตัวเลยก็แล้วกันครับ นู่นอีกครับ ปะ เนี่ยมา สู้ มาสู้กัน อืม ไป ไปสปินนะครับ ทีเดียวจอดครับ วีเวลยี่สิบห้าแล้วครับ ทั้งที่ยังไม่มีหินกายร่างนะครับ ตรงนี้อีก ไปอีวุย เปลี่ยน ไป ไปสปิน เอาไปอีกทีนึง อีวุยเวลยี่สิบหกนะครับ โอเค เปลี่ยนโปเกมอนในทันใด ไปแล้วเมื่อไร ไป ไปสปิน ต้องอีกทีหนึ่ง เอ็ม พี ซี หน้าโง่ หน้าตาโง่ดี หมดแล้วยัง โอ้ ตัวเลเวลเยอะอะ โอเค ก็ไปที่ Warp Center เลยนะครับ จะเคลียร์ที่มันโปเกมอนสูงๆแล้วนะครับ โปเกมอนนี่ก็สูง ป่ะ เดี๋ยว ทางไหน ลืม ทางไหน เออ ทางนี้ใช่ไหม เออ ใช่ใช่ใช่ วาร์ปครับ เมื่อกี้เราไปที่เฮิร์บนะครับ เฮ้ย ไม่ได้ สายฟ้าครับ สายฟ้า นี่ครับ เมืองสายฟ้านะครับ ต่อไปไปที่เมืองเวล เมืองใต้น้ำนะครับ ดีแฮะ รู้สึกว่าโปเกมอนอยู่ จะอยู่ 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 นู่นครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไม่มี นู่น ตัวอะไรอยู่ข้างบนอ่ะ อ๋อ ใบบัว นึกว่าตัวอะไร อือ ไม่มี รู้สึกว่า เอ็น พี ซี จะอยู่ข้างบนนี้นะครับ หายไปไหนวะ เนี่ย แล้วก็จะอยู่กลาง ในแถวนี้อีกหนึ่งที่นะครับ เอ็น พี ซี ขายของครับ Special Board ไม่มีครับ เอ็น พี ซี สหายสาบศูนย์ ศูนย์พัน เออ แอดมินค่าล้างเผ่าพันธุ์ครับ โอเค สำรวจเมือง เมืองต่อไปเลยนะครับ เวลไปละ โอ้ เมืองนี้ รู้สึกว่าเคยมาแล้วนะครับ เหมือนว่าเมืองนี้จะไม่มีอะไรขายเช่นเดิมครับ เมืองร้าง ทำหออะไรไม่ได้แย่วะ ไม่เข้าใจครับ ไปครับ ข้างบนนู้นมีอีกเมืองหนึ่ง โอเค ทางขวาเราไปหมดแล้วใช่ไหม เราไปทางซ้ายครับ New Will New Village อ่ะโอเค เฮ้ย นี่เป็นเมืองแรกเลยนี่หว่า เออ นี่เมืองแรกเลยครับ กลับไปครับ เปลี่ยนท่านั่งต่อ อืม ป่ะ เหมือนว่าเมืองนี้จะ หาอะไรซื้อขาย ไม่ได้อีกแล้ว สินะ มันมาจากข้างบนของเมืองเมื่อกี้นะครับ ผมจำได้มันไม่มีอะไรซื้อขายครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ จะมีอยู่แค่ไม่กี่เมืองที่สามารถมี เอ็น พี ซี ซื้อขายอะไรพวกเนี้ย เฮ้ย ทิ้งไว้เรี่ยราดไม่ดี ลีฟ รู้สึกว่าเราจะไปแล้วครับ Physical Bug โอ้ เมืองนี้ เพิ่งผ่านมาเมื่อกี้เลยไม่ใช่หรอ จำไม่นั่นได้นะครับ ไปต่อ เนี่ย ไม่มีเมืองไหนขายของเลยเหรอวะ สุดๆครับ สุดๆ มันน่าจะมีอยู่อะ แต่หาไม่เจอเฉยครับ โอเค เมืองนี้ผมจำ จำทางได้ครับ จะมี market อยู่ทางนี้ครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ เยอะแยะเลยนะครับ เอ็น พี ซี ขายของครับ อันนี้ขายหินครับ เราจะซื้อหินธาตุน้ำนะครับ นี่ครับ มันมีโปเกมอนหลายธาตุแล้ว ธาตุน้ำเลยยังไม่มีครับ ตามด้วยโพชั่นไม่ซื้อครับ ขายของก่อนก็แล้วกัน โห ไม่เอา รับไม่รับ มาดูก่อนครับ รับกระดูก เนื้อ ผง ไอรอน โอเค นี่ล่ะ ซื้อมา โปเกบอลกันแล้วกัน เอามาสักสามอันนะครับ อืม โพชั่น โอเคครับ เราจะกลายร่างยูอีนะครับ เรียบร้อย เป็นธาตุน้ำซะ นี่ครับ ผมจงใจจะเป็นให้เป็นธาตุน้ำนานแล้วนะครับ โอเค เอาละ เดี๋ยวเราจะไปเมืองแรกนะครับ ไหนๆก็ โอเคแล้วนะครับ ไปตั้งเขากันใหม่ครับ ได้อีวีธาตุน้ำครับ เฉงมาก ควรจะซื้อของได้ จะอะไรมากครับ แหลมม้าเราอยู่ไหนวะ เออ จริงด้วย แหลมม้าเราหายไปไหนวะ จำได้ว่าอยู่แถวนู้นนะครับ ไปโดของดีกว่าครับ โดมากิน เดี๋ยวค่อยกลับไปดูในคลิปเอาก็แล้วกันครับ แหลมม้าอยู่ไหนไม่รู้ครับ ถ้าอยู่แถวๆนี้นะ มันจะเป็นแหลม แหลมที่มันไม่กลมอ่ะ เออ เป็นแหลมๆอ่ะ อ่า ทางจะไม่ใช่แล้วครับ โอเคเดี๋ยวกลับไปดูในคลิปกันแล้วกันครับ อ่ะ เดี๋ยว part นี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ละเดี๋ยวไปทำพัดนง partner ไป ไอเปิดเซิร์ฟมองว่าจะเปิดเซิร์ฟธรรมดาหรือเปิดเซิร์ฟโปเกมอนดีครับ ถ้าเซิร์ฟเปิดเซิร์ฟโปเกมอนมันไม่มีใครทำตัว launcher ให้นะครับ ก็แบบว่าแบบว่าต้องใช้ ไอ ดี แท้เท่านั้นนะครับ ถ้ามีคนทำตัว launcher ให้ก็โอเคนะ เปิด แบบ เออ แบบ no whitelist ได้นะครับ ว่าจะให้ทุกคนเล่นเซิร์ฟเซิร์ฟคนไทยนะครับ โอเค จบด้วยฉากบรรยากาศแบบนี้ก็แล้วกันครับ วันนี้ขอไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ